สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมกับพานหมองกับคุณจินยอดนักล่าแห่งแดนตะวันตก วันนี้เราจะไปที่ airfield กันนะครับ อยากจะรู้ว่า airfield มีคนหรือเปล่า เพราะมันเป็นเมือง เพราะมันเป็นสถานที่ที่แม่งโคตรจะเดือดเลย การปะทะหลายๆอย่างจะเกิดขึ้นที่ airfield นะฮะ และ airfield เป็นสถานที่อาวุธมันค่อนข้างจะหาง่าย เอาจริงมันมีที่จะหาง่ายกว่า airfield แหละ แต่พอพูดถึง airfield ทุกคนจะรู้จักกันในนามของจุดเดือดที่สุดของเกม ไม่ว่าจะเป็น map ไหน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น map ไหนนะฮะ เราจะอ้อมหลังดีไหมอ่ะ น่าจะอ้อมหลังก่อนเนาะ เพราะว่าด้านหลังมันมีท่อยาวแล้วมันมันเป็นทางที่แบบเห็นได้ทุกมุมของเกาะของแอร์เลยอ่ะ ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็พอเห็นเยอะอยู่
แล้วคุณนำเลยผมไม่เคยมาที่นี่
แต่ผมรอตวให้ รอตรอ
อันนี้นี่มามามา
โอเค thank you โซยก่อน แบ่งคนละครึ่ง
เอาเลยเอาเลยผมมีอยู่ผมมีอยู่
โอเค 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 ผมโซยให้เต็มให้ยับก่อน แล้วอยู่ด้านข้างของแอร์ละ ค่ายทหารอยู่ขวามือ เดี๋ยววิ่งขึ้นเขาลูกนู้นเลย ผม mark ให้ก่อน นู่น เพราะมันเป็นจุดสูงสุดแล้ว ถ้ามีคนจริงๆเดี๋ยวดักยิงตรงเต็นท์เลย แต่ก็นานแล้วนะ
โอ้
จากที่ได้เสียงปืน
ตะคริวกินตรีน
<laughs> กินเลือดไม่พอ กินตีนอีก เอ้ย ตะคริวอะไรวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย เราต้องไล่ตะคริวนะ ไปตะคริวไป
ใช่เหรอ
ไล่แบบนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย เจ๋ง มันเขาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจอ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ในเมืองในเมือง ไม่เห็นตัวมาแล้วไม่เห็นตัวมาแล้ว มันน่าจะเห็นพวกเรามั้ง มันอาจจะขึ้น มันอาจจะขึ้น ตึกนี้นะ มาไม่ติดวะ นู่นตึกนู้น มันอาจจะขึ้นตึกนู้นก็ได้
อ่า
โอ้ย จามอะไรนักหนาวะเนี่ย ระยะตึกคือสองร้อยหกสิบ ไหนๆก็ได้วัดแล้วผมวัดรอบค่ายก่อน ว่าระยะไหนควรยิงระยะไหน อันนั้นห้าร้อย หกร้อย ที่เหลือคือสี่ร้อยอัพเลยอะ เครื่องบินคือร้อยหกสิบ ตึกระยะนี้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ มันจะจบกว่านี้ถ้ามันถ้ามันมี night vision นะ ถ้าไอ้เชี่ยมี night นะมึงเอ้ย
โอ้
เฮ้ย ตึก ตึกไกลหกร้อยเมตร หอบังคับการ หอบังคับการใหญ่ เฮ้ย หอบังคับการ อันนี้ตัว ตัวเด็กเกิดใหม่ มันน่าจะวิ่ง มันน่าจะวิ่งตามขอบมาเรื่อยๆ แล้วมันน่าจะฟาร์มตึก ถ้าโชคดีอาจจะมาตึกนี้ อาจจะได้ปะทะกับไอ้ตัวนั้นก็ได้ เฮ้ยเครื่องบิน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 มันมันมามันมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มันมาค่ายที่คุณฟาร์มไปตอนแรกอะ
อ๋อโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น่าจะเห็นผมก็ได้นะผมนั่งโล่งอย่างงี้เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น น่าจะไก่เลยนี่มามาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้ว ผมว่ารอมันปีนบันไดขึ้นตรงนี้จะดีนะไอ้เหี้ย มันออกมาซ้ายแล้ววิ่งออก
โอ้ย
เห็นแล้วใช่ป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเคมันวิ่งยับเลยมันวิ่งยับเลย ว้าว เข้ามาใต้เต็นท์ละใต้เต็นท์ใต้เต็นท์ที่ผมบอกแล้ว เฮ้ยแม่งดีเลย ไม่เห็นตำแหน่ง มึงอย่าไอดิเฮียกูกลัวไอสัตว์ล็อกกำแพงให้ผมหน่อย
โอเค
ไม่เห็น ไม่เห็นว่าไปสองตัวจะบอกน่าดิสเลยอะบ้าบอ ไม่เห็น เหี้ยย่าบังมองไม่ชัดเลย เฮ้ย มันดิสจริงด้วยโดนเรายิงโดนมันนะเนี่ย
ใช่เหรอ โอนไปละ
ใช่ แม่งดิสไปแล้วอ่ะไอ้ระยำเอ้ย
ชอบละ
ผีอีกแล้ว
เอ้าไม่บอกดิ
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนมาชิบหายละ อย่าตบหัวกูอย่าตบหัวกู เอาผีบัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเล็งผมอยู่ด้วยว่ะ เออเออเอออย่าเก๋ากูทีหลังไอ้ผีเหี้ย มาแล้ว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  stop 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 take this take this เอาเลยเอาเลยเตรียม เอาเฮ้ยศพใครเนี่ย เออให้มันเอาของ take that take that เอาเลยคุณจิน <laughs> My god sorry man dude <laughs> โอ้โหโลกต่อหน้าผมเลยชิบหายแล้ว มาเอาอาหารที่ผมก็ได้มา Put your hand up dude Put your hand up ตายหนึ่ง ตาย มิวแซดอะ อุ้ย ไอ้เหี้ยแม็กหมด ตายสองตายสองหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันมาสามตัวเออ เฮ้ยคุณจีนมีเด็กมีเด็กวิ่งมาหาคุณ
เออทำ
Put your hand up put your hand up put your hand up put your hand up
คุณ
What what's your name
คุณจินหัวร้อน
เงียบก่อนมึงเงียบก่อนเงียบก่อนไปนึง
คุณจินหัวร้อน
โอ้โห
คุยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปละไปละ
เออ โอ้โห ไวเปอร์ไอ้เหี้ยนี่ชื่อคุ้นๆนะเราอะไวเปอร์
ถ้าเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกครับนะ
หึ
ชอบผมจะออกไปข้างนอก
คุณจะเลิกเล่นเหรอ
ใช่ครับเพื่อนมันโทรมาชวน
อ๋อจะไปดื่มกันสิท่านะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะงั้นเราก็เอาตรงนี้กันเนี่ย เฮ้ยคุณจะนอนทำไมคุณตัวละครนอนขอนั่งขี้ใส่หน้าทีหนึ่ง <laughs> What?